ผ่อนแรงลงไปครับทางด้านโอมาเอาทุบลำตัวมาอีกแล้วครับไม่ทันขาดคำมาชุดใหญ่อีกครั้ง
สิ้นลมหนาวแล้วครับขึ้นไปถอดมงคลให้เจ้าของฉายาเตี้ยอันตรายครับ วันนี้รับมือกับโอมานักชกจากค่ายเพชรสมานนักชกจาก LEBANON รูปหล่อทีเดียวครับโอมา
ดูครับออกมาถึงก็โชว์ไปสองเพลงแคล่งครับ พยายามจะเตะก้านคอแล้วก็เตะเสยขึ้นมา
อืม
โอมาเป็นประเภทนิ่งครับฟอร์มหลังดีซะด้วยครับสามฟอร์มหลังชนะถึงสองเสมอเพียงหนึ่งครับ
ผลผลิตของค่ายมวยเพชรสมานนี่ต้องบอกว่าไว้เนื้อเชื่อใจได้แต่นี่ครับซ้ายหน้าของขวัญใจพยายามจะเล่นงานบริเวณก้านคอแล้วครับจังหวะตวัดแข้งซ้ายหน้านี่อันตรายครับ ทิ้งด้วยหมัดขวาทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้าย พยายามจะเน้นหมัดมากขึ้นแล้วก็โอมาแล้วลงล่างมาอีกแล้วครับหมัดหนึ่งสองเจอแข้งขวาสวนเลยครับ
ดื้อยาซะด้วยครับทางด้านเจ้าเตี้ยอันตรายครับเจ้าขวัญใจนะครับฮุกขวาของท่านโอมาเริ่มยั่วแล้วครับ ดูจากสีหน้าอาการเริ่มโมโหอาแล้วครับขวัญใจขวางหน้าเสียบซ้ายเข็นมาตีเข้าหน้าขาครับ
อืมฮึ
พยายามจะตีจิกครับโดนเตือนอีกครั้ง
อืมฮึ
แยกออกมาขวัญใจขยับโดนศอกจิ้มหมัดมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านนักชกจาก LEBANON
โอ้โหแข้งขวาเจอแข้งขวาหมัดขวาเจอหมัดขวาสวนพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายบริเวณลำตัวทิ้งด้วยหมัดขวา
เอาละครับปักมาเสียบ ออกมาก็พยายามจะเน้นที่หมัดเป็นหลักครับนี่ครับลำตัวบ้างครับจิ้มด้วยหมัดซ้ายเติมขวัญใจพยายามบวกเอ้าหน้าแกว่งครับ
โอ้ย
มาอีกแล้วครับหมัดของทางด้านนักชกจาก LEBANON
โอ้
มาครับฐานหลุงเลยครับออกไปขยับเจอแข้งขวาพยายามจะบวกศอกออกมาขวางหน้าแยกออกมาก่อนครับ
อ่า โอ้จัดหนักจัดเต็มเลยครับมาแต่ละดอกแต่ละทีนี่โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับโอมา เอาละครับขวัญใจเริ่มฟื้นบ้างแล้วครับเน้นที่แข้งซ้ายโอมาขยับมาทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายสวน
วางแข้งออกมาปักศอกไม่โดนลากมาจิ้มด้วยหมัดขวาเอ้าโดนฮุกซ้ายอีกแล้วครับฮุกซ้าย มามุมเดิมเลยครับไล่เข้ามาขวัญใจต้องตีต้องเกาะเอาไว้ครับแล้วหมดยกที่
เร่งเครื่องเลยครับตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรงมาปักด้วยศอกสวนเหมือนกันครับขวัญใจ
โอ้โหต้นน้ำครับแรงจริงๆครับโอมาหาเลยครับแข้งขวาของขวัญใจโอมาเข็นไม่ลงครับ แยกออกครับแยกออก
โอ้โหพยายามจะเร่งเครื่องนะครับโอมาวางแข้งขวาตบด้วยหมัดปักด้วยศอกเจอแข้งขวาสวน มาแล้วครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายเกี่ยวได้
พยายามจะยกเข็นครับไม่ลงครับอะไรครับขวัญใจดีดด้วยซ้ายหน้าขยับซ้ายหน้า
อืม
โอ้แกเตะอัดท่อนแขนครับทางด้านขวัญใจซ้ายอีกที
โอ้ยมาแล้วครับซ้ายขยับเข้าหาแล้วครับโอมาพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเจอแข้งซ้าย
ต้องเก็บอาการแต่เหมือนจะผ่อนแรงลงไปครับทางด้านโอมาเอาทุบลำตัวมาอีกแล้วครับไม่ทันขาดคำมาชุดใหญ่อีกครั้งครับทางด้านนักชกจาก LEBANON
อืม ต้องล็อกไว้เลยครับขวัญใจ เอาละครับโอมา เบียดเข้ามาเจอเข่าซ้ายพยายามจะเข็นทิ้ง
เอาครับ เครื่องสะดุดหน่อยครับทางด้านขวัญใจเอาละครับจิ้มด้วยขวาอีกครั้งครับโอมาวางได้แข้งคืน ขวัญใจพยายามจะหาจังหวะเสียบได้ไหมแทงด้วยซ้ายโอ้แต่นี่ครับกำปั้นอีกแล้วครับ
โอ้ เอาละครับกดลงมาเสียบด้วยเข่าขวาแล้วครับขวัญใจ
เอาละครับแยกออกมาครับแยกออกมา ไล่เข้าใส่ใหม่ครับเข็นแหละครับทางด้านโอมาเจอแข้งขวา
โอ้ขวัญใจพยายามจะตีหัวเข้าบ้านด้วยแข้งเลยครับดูครับแม่แต่เจอหมัดของโอมาตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรงเล่นงานบริเวณลำตัวสลับไปหน้ามาอีกแล้วครับชุดใหญ่ๆครับ
โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับหมัดของทางด้านเจ้าโอมาครับเอาละครับขวัญใจขยับ ถูกมาอีกแล้วไม่โดนเจอแข้งขวาจิ้มอีกแล้วโอ้ตบซ้ายตบขวาแล้วดูครับไล่เลยครับ
โอ้โหเวลามานี่แกไม่มาเปล่าเลยครับไม่มาอย่างเดียวแม่มาเป็นชุดครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนาทีสุดท้ายครับ
เออ โอ้สปีดการต่อยหมัดของแกนี่ดูครับและปักด้วยศอกขวาพยายามจะปักศอกขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายเออดูครับศอกขวาของโอมา
เอาละครับเล่นงานฐานล่างตบซ้ายหมัดหนึ่งสองครับ เอาแยกอีกทีครับ ไล่เข้ามาใหม่ครับโอมาขวัญใจโยกซ้าย
โอ้โหเอาแล้วครับ หมัดแลกแข้งเลยครับโอมาตบด้วยฮุกซ้าย เออ ล็อกในได้
พยายามจะอาศัยจังหวะฝีมือครับทางด้านเจ้าขวัญใจ โอมาดูครับโอ้แกคึกจริงๆครับ
โอ้โห เอาละครับพยายามจะเสยอัปคัตตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวา
นี่แหละครับความคึกคักต่างกันครับจิ้มเข้ามาอีกครั้งวางด้วยแข้งเกี่ยวได้คืน
โอ้โห เอาละครับขยับมาเจอแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเออแกคึกคักจริงๆครับตบด้วยหมัดขวา
นะครับเสียบซ้ายอีกครั้งครับทางด้านเจ้าขวัญใจ หมดยกสุดท้ายครับเอาละครับท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ โอ้ดูเดือดจริงๆครับ
ในคู่เปิดหัวของรายการ แม็กซ์มวยไทยระหว่างนักชกไทยครับขวัญใจบ้านมิรันดากับนักชกจาก LEBANON ครับ OMAR ELHALABI ครับในมุมน้ำเงินจากเพชรสมาน ต้นน้ำท่านผู้ชมครับฉกฉวยจังหวะได้ดีครับทางด้านโอมาดูครับพยายามจะยิงหมัดไล่เข้าใส่ครับตบซ้ายตบขวาแล้วพยายามจะจิ้มเข้ามาจนทันทีที่ทางด้านเจ้าขวัญใจไม่รู้จะบังยังไงเลยครับ โอ้โหเจอชุดใหญ่แบบนี้ครับนี่ครับจิ้มมาทุบไปพยายามจะเล่นงานฐานล่างตบอีกทีครับแม่นจริงๆครับทางด้าน OMAR ELHALABI เอาละครับท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรมันๆแบบนี้ไปลุ้นกันครับ
Blue Corner, Omar El Halabi.
ที่สุดของมวยมันระดับโลก Max มวยไทย กับแพลตฟอร์มออนไลน์เรตติ้งอันดับหนึ่งในไทย สนใจลงโฆษณาติดต่อได้ที่เพจ Max มวยไทย หรือโทร ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง หก เก้า เก้า เก้า